ค่ะ มื้อนี้สำหรับครอบครัวบักหุ่งเหิ่ม จะมาเลี้ยงเป็ด เป็ดอายุ 1 สัปดาห์ ประมาณ 100 ตัว มีหนุ่มน้อยหน้ามน คนเลี้ยงเป็ด เจ้าของเป็ด คาดว่าจะให้เหลือครบถึง 100 ตัวบ่บุ ก็เป็นไปบ่ได้ <laughs> แต่ก็จะให้เหลือมากที่สุด นี่คือผู้จัดการเนี่ย กำลังเฮ็ดคอกหมู จะเฮ็ดหมูอีกสองตัว เป็ด 100 ตัว งัวหนึ่งตัว สู้ๆ นะ เป็ดน้อย ให้เหลือครบนะจ๊ะ ช่างสมาร์ท สู้ๆ